ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาอาม่ามาเที่ยวนะคะ อยู่ที่สวนฮอกไกโดนะคะ เขาปลูกดอกไม้ไว้เยอะมากเลยค่ะ อาม่าตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ <laughs> สวยไหมคะ สวยไหมคะอาม่า สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ ตรงนี้ที่อาม่ายืนอยู่เนี่ยค่ะ เป็นดอกเวอร์บีน่านะคะ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ดมดูแล้วนะคะ เธอไม่มีกลิ่นหอมค่ะ เธอสวยอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เป็นดอกเวอร์บีน่าค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นดอกสร้อยไก่นะคะ เดี๋ยวแม่ยืนรอปุ๊กอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๊กมารับนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นดอกมาร์กาเร็ตญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้เป็นดอกมาร์กาเร็ตญี่ปุ่นค่ะ
เดินตามไปก็ได้ เดี๋ยวเดิน